สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุสุมาลย์ วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอกุสุมาลย์ โดยนางอัชราชัย ศรีแก้ว ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอเมืองสกลนคร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.อำเภอกุสุมาลย์ พร้อมด้วยนางสาวพรทิพย์ อมรศิลป์ ครูชำนาญการ และนางสาวอัญชลี แผนบุตร ครูคศหนึ่ง เป็นคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งพนักงานราชการและพนักงานจ้างเหมาบริการทุกตำแหน่ง ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุม สกร.อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอกุสุมาลย์ โดยนางอัชราชัย ศรีแก้ว ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอเมืองสกลนคร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.อำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นายวรเชษฐ์ ลมจันทร์อินทร์ ครู กศน.ตำบล ร่วมประชุมตรวจสอบการคงอยู่ชาวโซ่ ทุกกลุ่มทุกชุมชน ณ วัดกลางวิทยา ตำบลโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอกุสุมาลย์ โดยนางอัชราชัย ศรีแก้ว ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอเมืองสกลนคร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.อำเภอกุสุมาลย์ รับการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโฆสิต โฆษณสันติ สกร.จังหวัดสกลนคร โดยนายชาญชัย โพลกองสิงห์ ผู้อำนวยการ สกร.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประเมิน และอดีตผู้อำนวยการ กศน.อำเภอ เป็นกรรมการในการประเมิน ระหว่างวันที่ ห้าถึงหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอกุสุมาลย์ โดยนางอัชราชัย ศรีแก้ว ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอเมืองสกลนคร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.อำเภอกุสุมาลย์ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกร.อำเภอกุสุมาลย์ เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างศักยภาพและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ กศน.สู่ สกร.ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก และร่วมงานมุทิตาจิตผู้เกษียณอายุราชการให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา และพนักงานราชการ ในสังกัดสำนักงาน สกร.จังหวัดสกลนคร ณ โรงแรม พี ซี แกรนด์พาเลซ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอกุสุมาลย์ โดยนางอัชราชัย ศรีแก้ว ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอเมืองสกลนคร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.อำเภอกุสุมาลย์ พร้อมด้วยนางสาวพรทิพย์ อมรศิลป์ ครูชำนาญการ และนางสาวอัญชลี แผนบุตร ครูคศหนึ่ง เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ แปดทับสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโฆสิตโฆษณสันติ สกร.จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอกุสุมาลย์ โดยนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองสกลนคร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอกุสุมาลย์ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกร.อำเภอกุสุมาลย์ ดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก และต้อนรับคณะนิเทศสนามสอบ นำโดยนายชาญชัยพลกองศิลป์ผู้อำนวยการสกร.จังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยคณะ และสกร.อำเภอกุสุมาลย์ ต้อนรับคณะนิเทศสนามสอบจากสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยนางสาวประภาพรสุพรรณ รองผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมคณะ ณ สนามสอบโรงเรียนกุสุมาลย์วิทยาคม อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอกุสุมาลย์ โดยนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองสกลนคร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้คณะครูและบุคลากรสกร.อำเภอกุสุมาลย์ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโรงพยาบาลกุสุมาลย์ เนื่องในวันมหิดล วันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระมหิธราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก โดยมีนายปรีชามณีสร้อย นายอำเภอกุสุมาลย์ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงพยาบาลกุสุมาลย์ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอกุสุมาลย์ โดยนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองสกลนคร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นางสาวอัญชลีแผนบุตรครูคศหนึ่ง เข้าร่วมประชุมเตรียมการโครงการธรรมสัญจร คณะสงฆ์จังหวัดสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่ ยี่สิบห้า ณ ห้องประชุมชั้นสอง ที่ทำการปกครองอำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอกุสุมาลย์ โดยนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองสกลนคร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอกุสุมาลย์ พร้อมด้วยนางสาวอัญชลีแผนบุตรครูคศหนึ่ง และนางแก่นจันทร์ขันธีเท้าบรรณรักษ์ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากรด้านการเขียนรายงานผลการดำเนินงานโครงการตามนโยบายจุดเน้นสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมฟอร์จูนริเวอร์ นครพนม อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอกุสุมาลย์ โดยนางอัชราชัย ศรีแก้ว ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอเมืองสกลนคร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.อำเภอกุสุมาลย์ เป็นประธานกรรมการการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ และตำแหน่งครูมีวิทยฐานะชำนาญการ โดยมีนายสมเกียรติ คำธเนศ ข้าราชการบำนาญ กรรมการ และนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอกุดบาก กรรมการ มีข้าราชการครู สกร.อำเภอกุสุมาลย์จำนวน สอง ราย เข้ารับการประเมินดังนี้ หนึ่ง นางสาวพรทิพย์ อมรศิลป์ ครูชำนาญการ และนางสาวอัญชลี แผนบุตร ครูคศหนึ่ง ณ ห้องประชุมทองสวรรค์อุทิศ สกร.อำเภอเมืองสกลนคร